สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เผยผลโพลความต้องการของประชาชนที่ต้องการให้รัฐบาลดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มากที่สุด รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ นางปิยนุช วุฒิสอนนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เผยผลการสำรวจความต้องการของประชาชนที่ต้องการให้รัฐบาลดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มากที่สุด โดยกว่าร้อยละ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือการแก้ปัญหาค่าครองชีพที่สูงค่ะ เช่น ควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ให้มีการลดค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา น้ำมันเชื้อเพลิง และขนส่งมวลชนนะคะรองลงมาก็มีการจ่ายเงินเยียวยา ชดเชยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า และต่อมานะคะกว่าร้อยละ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ เช่น แจกชุดตรวจหน้ากากอนามัย และอีกประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องการให้แก้ปัญหาด้านการเกษตร เช่น ราคาพืชผลตกต่ำ และจัดหาตลาดรองรับผลผลิต และกว่าร้อยละ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องการให้รัฐบาลชุดนี้แก้ปัญหาการว่างงานนะคะ กว่าร้อยละ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เห็นด้วยกับนโยบายให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ โดยการปรับตัวและป้องกันตนเองอย่างเข้มข้น โดยให้เหตุผลว่านะคะ คนจะมีรายได้ มีงานทำ และมีเศรษฐกิจดีขึ้น สำหรับข้อเสนอแนะที่ทำการสำรวจมาได้นะคะ ก็ได้แก่ต้องการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วก็เรื่องการประชาสัมพันธ์นะคะ และสร้างความตระหนักป้องกันตนเองจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ได้แก่เช่น การใช้ชีวิตวิถีใหม่ หรือการฉีดวัคซีนป้องกัน ข้อเสนอแนะอีกอันหนึ่งนะคะ ประชาชนก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับภัยออนไลน์ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็ต้องการให้รัฐบาลค่ะ เร่งแก้ไขฟื้นฟูเศรษฐกิจ ให้เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพให้กับประชาชน เช่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ จัดหาแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนะคะ และเร่งรัดการใช้จ่าย และการลงทุนในหน่วยงานของภาครัฐ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับผลสำรวจความต้องการของประชาชนที่ต้องการให้รัฐบาลชุดนี้นะคะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มากที่สุดที่เรานำมาฝากกัน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ